ใครยังไง
ตัวละครหลักกันก่อนเลย
เอาตัวหลักเลยตัวหลักเลย
ครับ uppoompat ครับผมรับบทเป็นหมิงครับ
ครับผมภูมิภูริพันธ์นะครับ รับบทเป็นโจครับ
ไล่เลยค่ะอาปาเช่ลูก
ครับปอเช่ธนาธรรับบทเป็นซอนครับ
ครับบิลลี่นะครับ รับบทเป็นเลขาจิมนะครับ
ครับ แล้วก็อินทัศน์นะครับ รับบทเป็นไม้นะครับ
ครับผมเมฆจิรกิจครับผมรับบทเป็นตงครับ
ค่ะซูนานิชานะคะ รับบทเป็นเมย์ค่ะ
เอาอัพโปรเจกต์นี้มันมีความน่าสนใจยังไงเราตัดสินใจรับ
เฮ้ย
เข้าร่วมโปรเจกต์นี้
ก็หลังจากที่ได้อ่านเนื้อเรื่องแล้ว รู้สึกว่าเป็นซีรีส์โรแมนติกดราม่าที่เรียกได้ว่าเข้มข้นมาก แล้วก็ตัวบทเองก็มีความท้าทายค่อนข้างมาก นอกจากตัวละครที่ผมเล่นแล้วอ่ะยังมีตัวละครอื่นๆ ในเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเวลาเราอ่านบทเนาะเราอ่านเราอ่าน เราอ่านเขาเรียกว่าอะไรแบบว่า draft แรกที่เราอ่าน เรารู้สึกว่าทุกตัวละครมีมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ แล้วผมเชื่อว่ามิติของตัวละครในเรื่องเนี้ยเมื่อถ่ายทอดออกไปแล้ว ทุกคนจะได้เห็นภาพที่เรียกได้ว่าเข้มข้นแล้วก็ครบรสชาติมากๆ ภายในเรื่องหนึ่งเรื่องนี้
ปาเช่อัพรับเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างคะตัวละคร
ก็รับบทเป็นหมิงครับผมหมิงก็เป็นถ้าที่เขาไกด์มาก็เป็นลูกคุณหนูเอาแต่ใจ
เหมือนเลย
เดี๋ยวก่อน ลูกคุณหนูเอาแต่ใจครับผมก็เป็นแฟนกับ stand in ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ก็อยากให้รอติดตามในเรื่องนี้ครับ
เส้นเรื่องมันจะเป็นยังไงฮะสำหรับ
เส้นเรื่องเนี่ยก็มีความสัมพันธ์หลาย ๆ อย่าง
เออ
นี่อ่ะจี้เราอีกแล้ว
เอาละ
โอ้โหมีความสัมพันธ์หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นอุปสรรค และมีสิ่งที่มากกว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วย ประมาณนี้แหละได้ประมาณนี้
เออมันมีแอคชั่นด้วย
มีส่วนของแอคชั่นแต่ว่าเรื่องแอคชั่นนี้เดี๋ยวต้องให้ถามพี่โจแทน
อ่า
ครับผม
อ่ะ
บทที่เราได้รับ
อ่ะปัจจุบัน
ก็จริงๆผมรับบทเป็นโจนะครับ คืออ่าเรื่องนี้คือมันมีเอ่อสอง part ครับ คือจะเป็นโจทั้งโจคนเก่า แล้วก็โจที่อยู่ในร่างใหม่นะครับตามบทพันก็คือจริง ๆ แล้วโจเป็น stunt นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าคือวัยใกล้ สามสิบ แล้ว แล้วก็วันหนึ่งอ่ะก็มีมีคนเข้ามาก็คือหมิงนี่แหละครับ แต่ว่าก็มีเรื่องบางอย่างทำให้อ่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้มันมีความอ่าซับซ้อนของตัวละครแล้วก็มันมีมิติมาก ๆ ครับของตัวละคร ใช่ครับ
ความความยากง่ายอะค่ะที่มารับกับคู่กับคนเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงบ้าง
ความยากง่าย
ที่ต้องมารับบทกับคนเอาแต่ใจ
เอาแต่ใจในเรื่อง เอาแต่ใจในเรื่อง
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องก็ปวดหัวนะปวดหัว
โอ้โห อันนี้อันนี้ inner จริงๆนะ
เพราะว่าจากจากที่แบบเจอหมิงในเรื่องนี่คือแบบแต่แต่ละอย่างนี่คือแบบปวดหัวมากครับทั้งความเอาแต่ใจความหยิ่งเนอะแล้วก็มีแบบ
inner จริง
ความเลิศเลิศในตัวของเขาในตัวของในตัวของ character นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอ่อเราทำการบ้านกันมาเยอะมากครับเราเวิร์กช็อปเราทั้งเวิร์กช็อปของส่วนบู๊แล้วก็เวิร์กช็อปของส่วน
ครับผม
character ทุกๆคนเลยนะครับผม
บอกบอกให้ชื่นใจหน่อยว่าตัวจริงไม่ได้เย่อหยิ่งขนาดนั้น
ใช่ครับตัวจริงไม่ได้เย่อหยิ่งขนาดนั้น
เอ๊ะเห็นไหมมีคน confirm มีคน confirm
แก้ตัว
แหมบอกบทเลยอ่ะ
เออ
แล้วเรื่องของ action อะไรพวกเนี้ยค่ะ เราแบบว่าบู๊เบอร์อะไรพวกเนี้ยเรามีปัญหาอะไรบ้างไหมเอ่ย
ครับผม แอค
ความ action ความที่จะต้องมือกา
ขอขอ ความ action ก็จริงๆเคยเคยเล่น action มาบ้างครับ แต่ว่าต้องต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ต้องทำการบ้านหนักมากๆมากๆมากๆครับจริงๆแขนตรงนี้ช้ำไปหมดเลยครับ เพราะว่ามันต้องมีการแบบฝึกเยอะครับ เพราะว่ามันมันก็มีหลายหลายคิวเหมือนกัน แล้วก็เป็นคิวที่ค่อนข้างเอ่อยากเลยทีเดียวครับใช่ครับ
อ่ะมาน้องคนอื่นบ้างดีกว่าค่ะรับบทเป็นใครอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ของผมนะครับเป็นเลขาจิมนะครับก็เป็นเลขาส่วนตัวนะครับของคุณหมิง
ครับผม <laughs>
เป็นฮะการการต้องเอาใจต้องคอยเอาใจเลขาที่คนที่เอาแต่ใจในในในตัวละครที่เราต้องเอาแต่ใจ การต้องเป็นเลขาที่มันยากง่ายขนาด
คือผมต้องเอาแต่ใจให้ได้เลยฮะ
ความยากยังไงบ้างคะในการรับบท
ใช่อ่ะ
ครับความความยากการรับบทนี้ก็คือว่า ต้องคอยรับมือนะครับกับสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในเรื่องนะครับ
อ่าฮะ อ่าในฐานะเป็นเลขาเราต้องคุมความลับของเจ้านายด้วยนะ เจ้านายคนนี้มีความลับเยอะไหมครับ
ใช่ครับ มีมีเยอะครับแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่ามีความลับอะไรบ้างต้องติดตามในเรื่องนะครับ
อ่
อ่า
ดี
า
ดี
อ่ะอีกท่านเลยอยู่ในท่านอยู่ตรงนู้นเลย
ครับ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 ผมก็รับบทเป็นไม้นะครับเป็นพี่คนโตของหมิงแล้วก็เมย์นะครับ
เออ อ๋อ
ใช่ครับใช่
สามคนพี่น้อง
เป็นพี่น้องครับ
ครับผม
อ่าฮะ
ใช่ฮะตระกูลใหญ่ตระกูลใหญ่ครับ
อ่าฮะเป็นไงฮะกับเรื่องราวความสัมพันธ์ในตระกูลของสำหรับเรา
ก็ถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับ ตามเนื้อเรื่องก็น่าจะปวดหัวคนนี้ที่สุด
อ่า
ถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับ
เออ
ปวดหัวจริงครับ
ใช่ครับ
พี่คนโตนี่คือที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับต้องคอยดูแลคอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างบทของเรามีความยากง่ายไงฮะเราต้องรับบทเป็นน้องอะไรเงี้ย
เอ่อความยากง่ายของบทไมค์ก็คือจริง ๆ แล้ว character มันค่อนข้างจะแบบโตนะฮะแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่รวยมากๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งมันห่างไกลกับชีวิตจริงมากๆอันนี้พูดจริงๆนะครับแต่ว่าแบบเราก็ต้องแบบไปศึกษาทำการบ้านอะไรเงี้ยครับทำให้แบบมันดูมีมาดขึ้นนิ่งขึ้นเท่ขึ้นแล้วก็ฉลาดขึ้นอะไรเงี้ยครับ ใช่
อ่ะมาทางครูเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นก็ถามผมพี่น้องบทบาทของเราเป็นไงฮะ
ค่ะ ก็เป็นลูกคนกลางนะคะเป็นพี่สาวหมิงแล้วก็น้องสาวของพี่ไม้
เป็นคนกลางอ่ะ เป็นเด็ก อ่า
ค่ะ
ลูกคนกลางแล้วเป็นในตระกูลจีนด้วยคนจีนด้วยเนอะเป็นมีปัญหาไหมเรื่องการถูกทอดไม่กับการถูกมองข้ามหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ อ๋อไม่ไม่ค่อยนะคะ แต่ว่าตอนเล่นอะจะมีความยากนิดนึงกับน้องชายเลย
อ่า
จริง ๆ ต้องบอกว่าเขาเล่นเป็นอ่าแฟนผมด้วยครับผม
อ่า
ในเรื่อง
อ่า อ่ะล่ะอ่ะงั้นมาที่เมฆเลยครับ
ไม่ไม่เห็นเห็นเห็นช็อตแล้วเห็นช็อตแล้ว
มาที่เมฆเลยค่ะ เออ
โอเค คือตัวละครผมเล่นเป็นตรงนะครับผมก็อ่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ ตัวละคร โจตัวเนี้ยครับผมคือภูมิเนี่ยเขาจะต้องเล่นเป็นคล้ายๆเป็นตัวละคร stand-in ของผม
อ่าฮะ
อ่าฮะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเล่นซีรีส์เรื่องไหนเล่นหนังเรื่องไหนเขาจะไปเป็น stand-in ตามผมไปด้วยประมาณนั้นซึ่งอ่าตัวละครตรงเนี่ยก็จะเป็นคนที่ อ่าด้วยความที่เขาอยู่ในวงการมานานเขาจะมีความแพรวๆมีมีการที่รู้ว่าจะบริหารเสน่ห์ของตัวเองยังไงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนที่ อ่าชอบชอบควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปได้ดั่งใจของเขาอะไรประมาณนั้นครับ
บริหารเสน่ห์เก่งเหมือนตัวจริงไหมครับ
<laughs> อันนี้อันนี้สัมภาษณ์แทนนักข่าวเลยไม่ค่อยเก่งครับตัวจริงก็บริหารไม่ค่อยเก่งเลยครับผม
ตัวละครตัวนี้เป็นไงสำหรับเมฆ
ครับ
มีความยากง่ายขนาดไหนเราต้องเล่นเป็นซุปเปอร์เราต้องเป็นซุปตาด้วยนะ
อ่าสำหรับตัวละครนี้เหรอครับ เออมันก็มีความยากครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปเข้าใจว่าซุปตาร์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย <laughs> เราก็ไม่เคยเป็นซุปตาร์มาก่อน
เออ
เป็นนักแสดงใหม่ด้วยอะไรอย่างงี้ <laughs> เอาจริงๆก็มันก็จะมีความมีความโตขึ้นเพราะว่าตัวละครของที่ผมเล่นเนี่ยก็เขาเรียกว่าแบบอาจจะต้องอายุมากที่สุด
อ่า อ่า
ในเรื่องและใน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 กลุ่มแบบนักแสดงกลุ่มกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยครับถึงตัวจริงเราจะแบบอายุเท่าๆกันกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าในเรื่องเนี่ยผมจะต้องเป็นแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากที่สุดแล้วก็อ่ามีความเป็นเขาเรียกว่า
เออเออ
ความเป็นแบบความมือโปรอ่ะในด้านการเป็นนักแสดงเราจะต้องวางตัวเป็นนู่นนี่นั่นแล้วก็มีบทบางอย่างที่เราก็ไม่เคยเป็นมาก่อนเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับและที่สำคัญก็คือซีรีส์เรื่องนี้ เป็นซีรีส์ที่จะ on air เป็นเรื่องแรกหลังจากที่ผมออกจากบริษัทด้วยฉะนั้นแล้วคือมันก็มีความคาดหวังกับตัวเองความคาดหวังจากแฟนคลับจากหลายๆคนด้วยครับ
อ่า อ่า อ่ะมาปอเช่มายังไงให้บทบาทของเราในเรื่องเนี้ย
ครับเอ่อ ตัวซอนก็จะเป็นไอดอลหนุ่มนะครับที่เหมือนเพิ่งเดบิวต์แล้วก็ได้กลับมา จะเป็นคนที่น่ารักสดใสแล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงคุยง่าย เป็นเหมือนแบบ
ไม่เป็นไร
ร่าเริงเป็นคนร่าเริงเป็นคนร่าเริง
ได้เลยได้เลยได้เลย
เป็นไอดอลด้วยไง
คนร่าเริง
ปกติตื่นตอนนี้สิ
จะตื่นไปเรียนแล้วครับ ครับแล้วก็จะเป็นเอ่อน้องคนสนิทของพี่โจครับก็จะมีช่วยเหลือพี่โจอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า แล้วไม่ส่วนเกี่ยวโยงกับเขายังไงฮะ
เฮ้ย
เป็น คือเมื่อก่อนจะเป็น stunt มาก่อนที่เป็นรุ่นน้องของพี่โจ
อ่า
แล้วเราก็ไปเดบิวต์ของเราเสร็จแล้วเราก็กลับมา
อ่า อ่า
แล้วก็เหมือนพออยู่กับพี่โจแล้วเราก็สนิทกับเขาอยู่แล้ว
อ่า
พอมีปัญหาอะไรเราก็ช่วยเขาครับ
เอามาเป็นดูซีรีส์ดราม่าโรแมนติกเนาะ
ครับผม
ความโรแมนติกเราเบอร์ไหนคะครับครับ
โรแมนติกขนาดไหนเออมีคนหูแล้วอะเมื่อกี้
เออ
ก็โรแมนติกแน่นอนแน่นอนครับผม
แน่นอน
ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
แน่นอนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
โรแมนติกอ่ะก็ระดับหนึ่งแต่แต่แต่ความเขาเรียกว่าความใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ยเรียกว่าเต็มขีด
อ่า
เต็มขีด
อ่า
ค่อนข้างมากครับผมค่อนข้างมาก
เต็มขีด
ฉากเอ็น
เออ
ซี เยอะไหมครับ
ค่อนข้างมากมีบ้างครับผมมีบ้าง
<laughs>
เอาจะถามจริงๆเรื่องนี้ขาย เอ็น ซี ไหม
ผมว่าขายตัวเนื้อเรื่องครับผม
อ่า
ใช่
ขายตัวเนื้อเรื่องครับ
เพราะว่า ขายขายความรู้สึกขายความคือทุกครั้งหรือว่าทุกฉากมันมีเหตุผลในการกระทำของมันคืออันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวบทเองแข็งแรงมากๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าในทุกๆฉากที่เกิดขึ้นอ่ะมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าทำไมฉากนี้ถึงเกิดขึ้นแล้วฉากต่อไปทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อืม
ผมเลยผมเลยเชื่อเชื่อในบทของเรื่องเรื่องนี้มากๆครับผม
คือคือเล่น
แต่ว่า เอาขอขอเสริมหน่อยครับ แต่ที่สำคัญก็คือผมแอบเห็นแล้วว่า คือต่อให้มันจะมีเหตุผลเนื้อเรื่องที่ดีแข็งแรงแล้วฉาก เอ็น ซี ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงเช่นกันครับผม ฉะนั้นแล้วก็ฝากติดตามได้ด้วย
ครับ คือคือมันมันก็มีเหตุผลของของตัวละครที่กระทำสิ่งสิ่งนั้นออกไปอะครับคือไม่ว่าจะเป็นฉากใดๆครับคือเล่นแล้วไม่รู้สึกสงสัยเลยว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะว่าแต่แต่ละตัวเนอะมันก็มีแบบ
ใช่
เออความคิดของตัวละครแบบนั้นแบบนั้นก็เลยแบบว่าโอเคเล่นด้วยความแบบโอเคเข้าใจอะครับใช่
คือบทประพันธ์มันมามันมาดีมากๆอยู่แล้วครับผมการเอามาปรับหรือว่าเอามาทำเป็นบทเนี่ยมันมี มันมีวิธีการทำของมันโดยที่ บางทีอ่ะการปรับจากบทประพันธ์ออกมาเป็นบทอ่ะมันมันอาจจะทำได้ดีหรือไม่ดีก็ได้แต่ว่าครั้งเนี้ยพอผมอ่านบทอ่านอ่านตัวเนื้อเรื่องย่อแล้วก็มาอ่านบทจริงๆอีกทีหนึ่งอ่ะทำให้ผมรู้เลยว่าทีมงานเต็มที่กันมากๆแล้วก็ทำกันออกมาดีมากๆจริงๆครับอยากให้ทุกคนได้รอติดตาม
เดี๋ยวฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยแล้วกันครับฝากติดตามกัน
ครับ
ครับผม
ติดตามเลยค่ะข้างหน้ามองกล้อง
ครับผม ฝาก iQIYI Original เรื่อง My Stand In ขอโทษไม่ได้นัด
พูดพร้อมกันเลยพูดพร้อมกันเลย
ผม
โอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ครับ
ฝาก iQIYI Original เรื่อง My Stand In ตัวนายตัวแทนด้วยนะครับ
My Stand-in ตัวนายตัวแทน ครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ